เร่งตรวจตัวอย่างลายนิ้วมือครูเบญเปรียบเทียบกระดาษคำตอบหลักฐานสำคัญใครแก้มีซวยแน่สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Dun Krasae นะครับโดยวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเราจะนำมาเล่าให้ฟังครับ ก็ยังมีเรื่องให้ติดตามกันต่อนะครับสำหรับประเด็นดราม่าของครูเบญหรือนางสาวเบญญาภาซึ่งเธอได้สอบติดพนักงานราชการตำแหน่งครูผู้สอนได้ลำดับที่ 1แต่ในภายหลังสพม.สระแก้วได้มีการแจ้งเปลี่ยนแปลงประกาศและรายชื่อของเธอก็ได้หายไปครับต่อมาก็ได้มีการตรวจสอบกระดาษคำตอบของครูเบญอีกครั้งแต่ผลปรากฏว่ารายชื่อของครูเบญนั้นไม่ผ่านเกณฑ์ครับซึ่งในส่วนของความคืบหน้าในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนั้นทางสพท.เห็นว่าควรให้หน่วยงานกลางเข้ามาร่วมตรวจสอบด้วยจึงมีมติทำหนังสือถึงสำนักงานพิสูจน์หลักฐานของตำรวจให้เข้ามาร่วมตรวจสอบด้วยโดยได้ส่งเอกสารข้อสอบกระดาษคำตอบของครูเบญและผู้ที่มีรายชื่อเข้ามาแทนไปยังสำนักงานพิสูจน์หลักฐานของตำรวจนะครับเพื่อให้ทำการยืนยันว่าเอกสารเหล่านี้เป็นเอกสารจริงหรือไม่นะครับโดยพลตำรวจตรีวาทีอัศวุฒิมางกูลผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางนะครับได้เผยถึงความคืบหน้าในกรณีดังกล่าวว่าทางสำนักงานพิสูจน์หลักฐานได้รับเอกสารดังกล่าวจริงโดยอยู่ระหว่างการขอตัวอย่างลายนิ้วมือของครูผู้เสียหายเพื่อมาตรวจสอบทั้งนี้หากได้ตัวอย่างมาครบถ้วนเพียงพอที่จะยืนยันแล้วคาดว่าจะใช้เวลาตรวจพิสูจน์ไม่นานในการยืนยันว่าเป็นลายมือของครูเบญจริงหรือไม่ครับส่วนทางด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมก็ได้เปิดใจว่าหลังจากที่ครูเบญถูกนำตัวพาเข้าห้องสอบสวนในช่วงเวลา 6 โมงเย็นถึงประมาณ 1 ทุ่มโดยได้ถูกยึดโทรศัพท์มือถือและถูกให้นั่งโดยใช้กล้องบันทึกวิดีโอถ่ายพร้อมให้เซ็นรับรองว่าข้อสอบฉบับดังกล่าวเป็นของครูเบญจริงแต่เมื่อครูเบญออกจากห้องดังกล่าวก็ได้โทรเล่าทุกอย่างให้กับครอบครัวฟังทางน้ำตาว่าถ้าจะทำกันขนาดนี้หนูยอมก็ได้ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ในห้วง 3 วันครูเบญก็ไม่ยอมรับสายใครอีกเลยทำให้ทนายรณรงค์มองว่าวิธีการที่ใช้ในการสอบสวนครูเบญนั้นทำร้ายจิตใจกันเกินไปหรือไม่ครับทนายรณรงค์ก็ยังได้บอกอีกว่าตั้งแต่มีข่าวเรื่องกรณีของครูเบญมีสายโทรเข้ามาหาเป็นจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้าราชการครูตั้งแต่ชั้นผู้น้อยไปจนถึงระดับสูงโทรมาให้กำลังใจพร้อมบอกอีกว่าทนายอย่าไปยอมและทุกคนยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม้คะแนนรอบที่ 2 ของครูเบญออกมาไม่ผ่านจะรู้ได้อย่างไรว่ากระดาษคำตอบไม่ถูกลบหรือแก้ซึ่งทนายรณรงค์ก็ตั้งข้อสงสัยในประเด็นนี้เช่นกันครับนอกจากนี้ทนายรณรงค์ก็ยังเปิดเผยต่ออีกว่าโฆษกกระทรวงศึกษาธิการได้โทรหาตนแล้วแจ้งว่ามีการเรียกสอบเดือดมากรวมกว่า 20 ปากแต่ผลที่ออกมาคือไม่เจอทุจริตเจอแต่ความประมาทเลินเล่อในประเด็นนี้ทนายรณรงค์ได้ติดต่อหาผู้ใหญ่หลายหน่วยงานแต่คำตอบที่ได้มาคือรณรงค์ดูดีๆนะประมาทยังไง ดูยังไงก็เป็นคดีทุจริต ตรงไหนที่เขาไม่ได้เจตนาเขียนข้อสอบผิดบ้าง เพราะเป็นการเจตนาทั้งกระบวนการ จะไปฟันว่าเป็นประมาทไม่ได้ และทนายรณรงค์ก็ยังได้บอกอีกว่าขณะนี้มีข้อมูลสำคัญที่เชื่อว่าหากเปิดเผยออกไปอาจจะมีคนสะดุ้ง แต่ทั้งนี้ขอรอกระทรวงศึกษาธิการแถลงข้อเท็จจริงก่อน เพราะกลัวว่าหลักฐานรวมทั้งข้อมูลจะสูญหายครับ อย่างไรก็ตามทนายรณรงค์กล่าวย้ำว่า เชื่อได้แน่นอนว่าจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคน ที่จะต้องถูกให้ออกจากราชการ และอาจจะไม่ได้มีแค่คนเดียว ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ยังได้ถามว่าตอนนี้ถ้าดูจากหลักฐานที่มีอยู่น้ำหนักจะเทไปในทิศทางไหน ซึ่งทางด้านทนายรณรงค์ก็ได้บอกว่า โดยส่วนตัวแล้วเชื่อว่าข้อสอบไม่น่าจะตรวจผิด ครูเบญต้องได้ที่1ตั้งแต่แรกครับ อย่างไรก็ตามก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าภายหลังมีการเผยแพร่ประกาศแก้ไขรายชื่อ ผู้ผ่านการสรรหาและเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไปตำแหน่งครูผู้สอนของสพมสระแก้วในรอบที่2นะครับพร้อมกับประกาศรายชื่อใหม่ลงในเพจของสพมสระแก้วในวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาครับซึ่งในประกาศใหม่ดังกล่าวครับก็ไม่ได้มีรายชื่อของครูเบญนะครับแต่ชาวเน็ตก็ได้ร่วมกันสืบค้นจนได้พบว่ารายชื่อของผู้ที่ได้ลำดับที่1แทนครูเบญนั้นมีนามสกุลเดียวกันกับผอ.ในโรงเรียนระดับประถมศึกษาแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีและอดีตรองผู้บังคับการจังหวัดสระแก้วด้วยครับซึ่งทางด้านของชาวเน็ตที่ได้ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายถึงความผิดพลาดที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในระบบการตรวจสอบที่สำคัญขนาดนี้ทั้งยังมีบางคนแนะนำว่าให้นำครูอัตราจ้างทั้งสองคนมาสอบใหม่อีกครั้งเพื่อวัดผลว่าใครสอบได้กันแน่และหากมีความผิดพลาดในการทำข้อมูลจริงตามที่แจ้งก็ควรเชิญเจ้าหน้าที่ในส่วนนั้นออกทั้งหมดเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อความไม่รอบคอบในขณะที่ก็มีชาวเน็ตบางรายครับที่สังเกตเห็นความผิดปกติในประกาศรายชื่อของวันที่ 12 กันยายนว่ามีการแก้ไขตรงช่วงตัวเลขวันที่และใช้ปากกาเขียนลายมือแทนการพิมพ์ครับ โดยนายพัฒนะ พัฒนทวีดลรองเลขาธิการกพฐ.ก็ได้ขยายความการตรวจสอบว่าไม่ใช่เรื่องยากอันดับแรกต้องไปดูที่กระดาษคำตอบข้อสอบและเฉลยใหม่ว่ามีการแก้ไขฝนรหัสใหม่เหมือนที่สังคมสงสัยหรือไม่เพราะเป็นการใช้ดินสอ 2B ในการฝนรหัสคำตอบและเป็นการตรวจด้วยระบบคอมพิวเตอร์ไม่ใช่การตรวจด้วยมือเนื่องจากมีผู้เข้าสอบกว่า 250 คนเฉพาะสาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์มีผู้เข้าสอบจำนวน 106 คนครับส่วนที่มีการตั้งข้อสงสัยว่าผู้ที่สอบได้แทนที่ครูเบญเป็นคนนามสกุลดังรู้จักกับนักการเมืองท้องถิ่นนั้นสพฐ.ยืนยันว่าการตรวจสอบต้องเป็นไปตามกระบวนการโดยจะต้องดูที่คะแนนหากเป็นไปตามหลักฐานที่ปรากฏก็ต้องว่าไปตามนั้นเช่นเดียวกันหากพบว่าเป็นการทุจริตก็ต้องจัดการไม่ว่าเป็นลูกหลานใครถ้ากระบวนการไม่ถูกต้องก็รับไม่ได้ทั้งนั้น สำหรับกระบวนการเยียวยานั้นสพฐ.ก็ได้ยื่นข้อเสนอ คืนสถานะครูอัตราจ้างโรงเรียนเดิมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ครูเบญได้ปฏิบัติหน้าที่สอนต่อเนื่องครับแต่ที่ยังต้องตามลุ้นก็คือมาตรการการลงโทษผู้บริหารเขตพื้นที่และผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดสอบครั้งนี้ทุกคนครับเพราะไม่ว่าความผิดพลาดจะเกิดขึ้นจากขั้นตอนใดทั้งที่กล่าวอ้างว่าเจ้าหน้าที่ในเขตพื้นที่สลับชื่อทำให้ประกาศผิดพลาดการจัดสอบที่ไม่ได้มาตรฐานทั้งข้อสอบและกระบวนการจัดสอบไปจนถึงการแก้ปัญหาของผู้บริหารเขตพื้นที่ทุกคนตั้งแต่ผู้อำนวยการสพม.สระแก้วรองผู้อำนวยการสพม.สระแก้วซึ่งได้มีการโทรไปข่มขู่ให้ครูเบญลบโพสต์โดยไม่มีคำอธิบายที่เหมาะสมครับที่สำคัญคือการเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วยครับความเคลื่อนไหวอีกทางด้านหนึ่งจากอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมนะครับอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้เปิดใจกับทางมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมว่าไม่เชื่อว่าคนตรวจข้อสอบครูเบญผิดเพราะหยิบกระดาษคำตอบติดกันซึ่งมองว่าเรื่องของครูเบญคือคดีทุจริตไม่ใช่เรื่องประมาทครับซึ่งอาจารย์ปรเมศวร์ก็ได้กล่าวว่าหากเขาจะเปิดข้อสอบดูทันทีก็ดูได้ส่วนคำชี้แจงที่ว่าเลขที่มันติดกันนั้นเลอะเทอะคนตรวจข้อสอบเขาไม่เคยตรวจกันแบบนั้นเขาตรวจทีละคนไม่ได้หยิบมากองยังไงก็ฟังไม่ขึ้น ง่ายที่สุดเลยคือเปิดเผยข้อสอบเอากระดาษคำตอบเฉลยมาดูก็จบว่าน้องได้คะแนนเท่าไหร่เผยคนที่ได้คะแนนอันดับที่1ถึงที่สุดท้ายว่าได้เท่าไหร่แล้วถ้าบอกว่ากรอกผิดก็ต้องดูว่าใครกรอกผิดมันต้องโดนทั้งหมดมันไม่ใช่มีคนเดียวทำมีกรรมการหลายชุดต้องสอบสวนคืออะไรก็ตามที่มันไม่ตั้งใจสุจริตมันทุจริตได้หมดผมทำคดีปปช.มาเยอะแยะโกงกันตั้งแต่ต้นเรื่องธรรมดาของคนไม่ดีถ้าเปิดคะแนนมาแล้วน้องเบญคะแนนไม่ถึงก็ไม่ต้องเยียวยาอะไรแค่เปิดคะแนนมาให้สาธารณชนเห็นก็พอ
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ